รู้แล้ว โอ้ย เฮ้ย เช้าแล้วเนี่ย ตื่นละ ไปปลุกเพื่อนดีกว่า ไอ้เจ้าตัวแสบตัวสีแดงนั่น โอ้ย ตื่นสายตลอดเลยแฮะ ตื่น
อ๋อ
ตื่น ตื่น
วันนี้เรากินอะไร
ฉันก็ไม่รู้
กินเบอร์รี่
เบอร์รี่นั่นเหรอ
กินได้บ้าง
ได้ได้ เฮ้ย จะได้กลิ่นโอชะ น้ำมันปลานี่ ปลาที่เราตุนไว้เมื่อวานเน่ายังอ่ะ ไปดูดิ
มันจะยังไม่เน่าไง
งั้นเราเอามาย่างกินกันดีกว่า
ฉันมีเนื้อ
ฉันเอาเนื้อนะ หรือว่านายจะเอาเนื้อด้วยก็ได้นะ
ฉันเอาปลา
ย่าง นี่วิถีชีวิตของผมเอง
เฮ้ย แต่ฉันเจอสิ่งที่
เออผมลืมบอกไป EP 2 ตอนนี้นะครับ
พวกเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในป่า
ใช่ ซึ่งก็
ไม่มีอะไรบ้าง ได้
โอเค เออ ฉันว่า เฮ้ย
อะไรเพื่อน
ฉันว่าวันนี้เราดูหนักมาก
ฉันจะไปย่างปลาแบบ ย่างแบบ
วันนี้เราจะออกเดินทางผจญภัยกันดีกว่าไหม
ได้ ไม่มีของกินปลาแบบ
เออ วันนี้จะออกผจญภัยไปที่ เอ้ย ชวนยั่วจริงๆ เลยฮะ แต่นั่นแหละ เราไปปีนภูเขาเอเวอเรสต์กันไหม
ฉันจะเข้าโพรงไม้
วิ่ง โอ้ย รอด้วย เราเป็นนกแต่เราไม่ยอมบิน เฮ้ย เอาล่ะ เดินไป โอ้ย ติดตามตอนต่อไป